สวัสดีครับ ผมโอมครับ นัฐนัทสุริต ตอนนี้นะครับอาชีพของผมก็เป็นครูโยคะครับผมสอนโยคะผมทำงานศิลปะไปด้วยแล้วก็อีก งานหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือทำอาหารครับผมชอบทำอาหารให้หลายๆคนหรือเพื่อนฝูงหรือนักเรียนนะครับได้ได้ทาน ผมมีความสุขในทุกครั้งที่ผมเห็นทุกคนได้ได้ทานอาหารของผม ผมทำอาหารมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าผมเป็นพี่ชายคนโต คือจะต้องคอยดูแลน้องๆแล้วก็อยู่ครัวกับคุณยายนะครับคุณยายก็สอนทำอาหารแล้วก็เป็นลูกมือให้กับคุณยายด้วย เลยได้มีโอกาสได้สัมผัสการทำอาหาร ทำไมถึงอยากเป็น MasterChef หรอ ความฝันของผมอีกอย่างหนึ่งผมชอบทำอะไรให้ ให้มันให้มันสุด ในความรู้สึกของตัวเองลึกๆเนี่ยครับ คือเหมือน เหมือนผม อาจจะอยากมีชื่อ นำหน้าอีกอันหนึ่งนอกจากคำว่าครูนอกจาก artist อาจจะอยากมีคำว่าเชฟอยู่ข้างหน้าผมไปด้วยอะไรเงี้ยครับ วันนี้นะครับเมนูที่ผมจะทำและนำเสนอคือ เมี่ยงคำกีบบัวหลวงกุ้งแม่น้ำเผาครับวันนี้ผม บัวหลังบ้านครับมันบานละผมก็เลยคิดว่าเมนูนี้แหละมันเหมาะกับผมมากๆเป็นบัวที่ผมปลูกเมื่อสี่เดือนก่อนข้างริมทุ่งนาเลยครับเป็นบัวที่ออร์แกนิกเลย แบบปลอดสารพิษชัวร์ๆเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันครับ อันนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนนะฮะในการทำน้ำเมี่ยงคำกีบบัวหลวงนะครับซึ่งอของที่เราเตรียมไว้นะครับเรียบร้อยละก็จะมีส่วนของน้ำตาลมะพร้าวนะครับประมาณห้าร้อยกรัมส่วนของอันนี้ ข่านะครับแล้วก็ตะไคร้อันนี้ซอยหยาบไว้นะครับซึ่งจะเป็นส่วนผสมสำคัญส่วนนี้จะเป็นขิงนะครับแล้วก็หอมแดงนะแล้วก็ สูตรที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะมีส่วนของกุ้งแห้งด้วยเดี๋ยวเราจะคั่วนะครับทั้งสามอย่างนี้รวมกับ แล้วก็ถั่วลิสงอีกอันหนึ่งเพื่อจะได้ใช้นะครับโขลกรวมไปเป็นส่วนผสมของน้ำเมี่ยงคำนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มคั่วกันก่อนอันนี้เราจะใช้เตา นะครับเตาถ่านนะฮะ ซึ่งในห้องครัวของเราแคบนะครับเราก็จะออกมาทำข้างนอกนะครับจะได้แบบสบายมากขึ้น นี่นะครับกระทะร้อนก็ เดี๋ยวเราคั่วไปก่อนครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะฮะ เราก็จะพักไว้ก่อน เดี๋ยวรอโขลกนะครับ เดี๋ยวปั่นเลยทีเดียว ในขั้นตอนต่อไปครับ เราจะคั่วนะครับ กุ้งแห้งก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็กุ้งแห้งนะฮะของเราก็ได้ที่ละ เราก็พักไว้ก่อนเหมือนกันนะฮะนะครับ ต่อไปก็ถั่วลิสงครับ จริงๆก็ถั่วลิสงนี่ก็คั่วไปแล้วนะครับ แต่เราก็คั่วอีกนิดหนึ่งนะฮะ จะได้ไล่ความชื้นด้วย สำหรับถั่วลิสงก็ตอนนี้ครับหอมได้ที่ละ แล้วก็เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะฮะ ให้เย็น แล้วเดี๋ยวเอาเขย่าเปลือกออกอีกสักหน่อยครับ อันนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดี๋ยวเรารวมมีตะไคร้นะครับ ขิงข่า แล้วก็หอมแดงนะฮะ เดี๋ยวโขลกละเอียดเลยใช้กะปิที่เราย่างไว้เมื่อสักครู่ครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะฮะ เราก็จะใส่เข้าไป เดี๋ยวเราโขลกกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ที่ละเอียดได้ที่ละตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวตักออกแล้วก็เดี๋ยวในต่อไปก็เดี๋ยวจะตำนะฮะ ส่วนของกุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสงรวมกันอีกหน่อยครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะโขลกกุ้งแห้งนะครับ แล้วก็ถั่วลิสงนะฮะ ถั่วลิสงเราก็ใส่สักสามช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ คือเราจะใส่มะพร้าวคั่วเข้าไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จะได้มีความนัวเพิ่มขึ้นนะครับ ในน้ำยำ อ่า ใน ใน ในน้ำเมี่ยงคำนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ละเอียดละ ก็ได้ที่นะครับ ตามที่เราต้องการ อันนี้ก็รวมสามอย่างนะครับ กุ้งแห้ง แล้วก็มะพร้าวคั่ว แล้วก็ถั่วลิสง ซึ่งเราจะนำไปเป็นส่วนประกอบของน้ำเมี่ยงคำนะฮะ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ถึงเวลาที่เราจะทำน้ำ เมี่ยงคำนะฮะเดี๋ยวเราเติมถ่านนิดนึงครับ จะได้ไฟแรงขึ้น ช่วงตรงนี้นะครับเคี่ยวก็เดี๋ยวตอนเริ่มต้นนะครับเคี่ยวน้ำตาลแรกๆเนี่ยเราก็จะใช้ ใส่ไฟเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งเดี๋ยวรอกระทะร้อนนะครับ ในช่วงตรงนี้ก็เดี๋ยวใส่น้ำ นะครับ โอเคครับขวดนี้ก็หนึ่งลิตรครับครึ่งขวดก็ ห้าร้อยนะครับ โดยประมาณ แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลนะครับห้าร้อยกรัมลงไปเลย ที่เราใช้กระทะนะครับเพราะว่าเวลาเคี่ยวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบ สะดวกกว่า เป็นหม้อนะครับ ตอนนี้นะฮะน้ำตาลก็ ละลายเรียบร้อยแล้วจะเห็นน้ำเดือดนะครับมันจะดูเหนียวเหนียวนิดนึงแต่จริงๆเดี๋ยวจะต้องเคี่ยวต่อไปอีกสักนิดหน่อยตรงนี้นะครับเราก็ใส่เครื่อง สมุนไพรเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนของ ตะไคร้ ข่า นะครับแล้วก็หอมแดงแล้วก็ขิง นะครับ อันนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีกุ้งแห้ง นะครับแล้วก็ ถั่วลิสง นะแล้วก็มะพร้าวนะครับ สองอย่างนี้รวมกัน สามอย่างนะครับ รวมกันแล้วก็เคี่ยวเดี๋ยวเราเคี่ยวไปต่อไปอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับให้รู้สึกว่าน้ำมันข้น ตอนนี้นะครับก็เคี่ยวได้ที่แล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็จะพัก ใส่หม้อไว้ นะ ครับส่วน อันนี้นะครับจะขาดไม่ได้เลยสำหรับการทำ เมี่ยงคำกลีบบัวหลวงของเราอันนี้จะเป็นพระเอกนะฮะในเมนูของเราที่ผมคิดไว้ว่ากุ้งแม่น้ำนะครับเอามาเผานะครับเพื่อจะได้ทานคู่ คู่กันกับเมี่ยงกลีบบัวนะครับซึ่งจะทำให้มีอรรถรสมากขึ้นในการทานนะครับแล้วก็จะเพิ่มโปรตีนให้กับเมนูนี้ด้วยซึ่งปกติผมก็ถ้าทำก็จะหา สิ่งที่มันเข้ากันนะครับหลักๆก็ผมก็จะใช้กุ้งแม่น้ำช่วงนี้กุ้งแม่น้ำเมืองน่านนะครับก็หาซื้อได้แค่ไซส์นี้นะครับอันนี้ใหญ่สุดละครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้กุ้งทั้งหมดหกตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะย่างกันเลย นะครับตรงนี้ล้างทำความสะอาดนะครับตัดขาแล้วก็ตัดหนวดเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับกุ้งเผานะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องเคียงนะครับแล้วก็จะได้เสิร์ฟไปทีเดียวเลยนะครับ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูเมี่ยงคำกีบบัวหลวงกุ้งแม่น้ำเผานะครับอันนี้เราจัดเสิร์ฟเป็นสองจานนะครับส่วนในในจานนี้เราก็เซต เครื่องเคียงใส่ไว้ใน เมี่ยงกีบบัวเลยนะครับแล้วก็ ส่วนของ น้ำเมี่ยงคำนะครับจัดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับวิธีการทานนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับ วิธีการทานเราก็ แกะกุ้งแม่น้ำครับผม หอมมากครับ เอาเนื้อกุ้งนะครับใส่ ในกีบบัวครับ แล้วก็ตักน้ำยำนะครับใส่ไป เพียงเท่านี้ครับ ถ้ากรรมการทุกท่านอยากชิมฝีมือที่ผมทำนะครับยังไงก็ฝาก เอาผมเข้าไปอยู่ในรอบต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ